จะเป็นหน้าร้านมีซื้อด้วยมี ไม่ใช่ผมไปหาซื้อเขาไปหาซื้อมาแล้วมาขายต่อให้ผม
โอ้ชายชนสวยๆเยอะมาก
แล้วก็รับซื้อไว้ แบ่งกันไป
ใจเพียงแค่อะไร
ไปก็พี่มาไอ้แบบ
นี่ต้นอะไรครับ
ท้าวฮิรันครับ
ท้าวหิรัน
ครับ
เท่าไหร่นะ
14,000ครับ
14,000 <laughs> เออแต่สวย
ท้าวฮิรันธนาสู
สวยสวยสวย โอ้มีแต่ต้นสวยๆ
หนุมานค่ะ
อืม
เรียบร้อย
<laughs> หนุมานอมพระพา ซื้อไปแล้วต้นหนึ่งเมื่อกี้1,500ไม้ไทยไม้ไทยต้องสะสมไว้
เราก็รับมาขายเหมือนกัน
ขายกันเนาะเราต้องเอาแบบตรงๆโอเคค่ะขอบคุณมากพี่ใส่ถุงไว้เลยเดี๋ยวเข้ามาเอานะ
ใช่ใช่ใช่ จ้า จะอะไรใส่ถุงเลยเนาะ จ้าจ้าจ้า
เดี๋ยวค่ะกลับมาแล้ว โหดไปหน่อยหรือเปล่า <laughs> แต่มันเคยโดนไง
ใจหากันไม่เราก็อยากให้ลูกค้าได้
<laughs> ก็เลยโหดไปหน่อยหรือเปล่า
นี่อะไรทศกัณฐ์ป่ะ
ไปแบบ
ไก่ทองประเสริฐค่ะ
ไก่ทองประเสริฐ
เราก็อยากให้ลูกค้าได้ไปดีๆเหมือนกันแล้ว
มัน
อ๋อ
เราก็
คล้ายกับทศกัณฐ์คล้ายกัน
รับมาขายเหมือนกันทศกัณฐ์ไม่ใช่หน้านี้
ทศกัณฐ์จะเขียวค่ะทศกัณฐ์
เขียวเลย
ทศกัณฐ์หน้าจุดเขียว
ไม่เจอเลยในเนี้ย
เลย
ยังไม่เห็นเลยค่ะมีค่ะมี
โอ้น้องแต่มองแวบๆเหมือนกันเลย
รับไหมอ่ะ 20,000 <laughs> ปล่อยอยู่แล้วค่ะปล่อยไปแล้ว
20,000 อืม
ส่งของวันเนี้ย
เนาะ
ค่ะ
ตอนนี้มีคนซื้อไปแล้ว
ซื้อเอง
อ๋อเท่าไหร่ครับ
จะตัดต่อเลยมั้ย
<laughs>
4,000ค่ะถอดเต็มสิ
4,000 4,000ไก่ทองประเสริฐ
2,500 จ้ะ
มีหัวด้วยนะหนูดึงแล้วเนี่ย
2,500จ้ะ
โห
<laughs> วิดีโอก็เลยว่ามีหัวแน่นอน
ไปออก 5,000สบายเลย
<laughs>
พอมันจะไปมันก็ไม่มีคนเดียวค่ะ
สบายเลย อีกหน่อยเป็นหมื่นจะดูดิ
ไม่รีบค่ะ
บินยักษ์เล็กเลย
ไม้ไทยต้องเก็บไว้เพราะนะ
สอบถามได้นะจ๊ะ
มัน มีประวัติศาสตร์ไง มีวรรณคดีรองรับ
มัคควานเท่าไหร่คะ
มัคควานรังสรรค์ก็ 6,500
มีน้องแล้วด้วย
มีน้องแล้วด้วยทำไมไม่ทำ
<laughs>
เอาน้อง
นะคะ
สายทองประเสริฐซื้อมาแล้วมีแล้ว ยิ่งต้นใหญ่ก็ยิ่งแพงขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ออกลูกออกหลาน นี่นะตอนนี้ยุค บอนสีไทย
ถามได้ครับ
<laughs> ตอนนี้มีชายชนเกือบทุกร้านเลยแต่ราคาโอ้โห เลขหมื่นครับ ลูกตัวเล็กๆก็เลขพันแล้วครับหลายๆพันเลยถ้าต้น ยิ่งโตยิ่งหลายพัน
ไม่ต้องงกอย่าเพิ่งจะออกไปอีกตัวคุณ ไป หมอถือไปนี้
เดินมาได้1 กิโลแล้วเหลืออีก1 กิโล <laughs> โอ้เยอะมาก
ไอ้อันนึงก็อะไรก็
เดี๋ยววันหลังมาใหม่แบบเนี้ย จะสืบราคาให้ดีๆซะก่อนแล้วค่อยมาดู คือบางอย่างบางต้นก็ แพงกว่าราคากลาง บางต้นก็ถูกกว่าราคากลาง แล้วก็ ปรับปนกันไปแล้วแต่ทุนเขาอะนะ แล้วแต่ทุนที่เข้ามา ร้านอาจจะขายถึงนู่นละ ไฟเขียวนู่นละ ไฟแดงไฟเขียวอะ
ถามได้นะคะ จะคุมมันในวันในจันทร์ถึงศุกร์ไง เดี๋ยวบางครั้ง มันเป็นเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยปล่อย
นี่มัคควาน
จะนอนอยู่ที่มันก็ช่างมัน
รังสรรค์ต้นเล็กๆนี่ก็ 1,500 แล้วนะ
แล้วก็เขาจะแยกห้อง
แต่ก็โตไว
งานแยกห้องแล้วก็เลยว่าจะยก
ปีกกินรี
เมื่อวานช้าเขารับ มีอะไรมาส่งได้นะ
มันมีงานประกวดและปลายเดือนพฤศจิกานะครับ แต่ น่าจะเป็นท่านรับของ ตอนนี้มันจะเป็นการของการ
พระนครนานๆจะเจอสักที
ได้ มันยังไม่จัดเนี่ยมันเป็นแคคตัสไง
ขายได้จ้า
พระนคร
ถามได้นะคะ
ในแคคตัสมันจัดไม่ได้
ไปสิ
มันน่าไปนะครับ อันนี้ผ่าเอง
นี่นาคราช
ยังไม่ค่ะหมดหัวทั้งนั้นเลย
เลย
ไม่ใช่เนี่ยที่สวนยังไม่
ใบลักษณะเนี้ย
ไม่ผ่าไม่ได้ผ่า
จะคล้ายๆกันเยอะ
แต่ว่ายังมีเยอะที่บ้าน
ต้องใช้ความชำนาญ
แต่ว่าจะ แล้วงี้เท่าไหร่ครับเนี่ยขายแล้ว
9,500พวกนี้จะเป็นไม้เทศทั้งนั้นเลยตอนนี้ถ้าไปเปิดในโพสต์ขายไปเนี่ยราคาไปริ้วริ้วริ้ว
นี่เพชรเจ็ดสี
ผมก็ออกไม่ทัน
ทันไหม
เอาไม่ทัน
มีอะไรบ้าง
เป็นหมื่นครับ
มีของเพชรสีมีมรกตที่นี่
<laughs>
ของอยู่ไหน
อยู่ แหล่งหาอยู่คลอง
ใหญ่ไหม
ใหญ่ไหมตอนนี้ของท่านไม่มีนะเหลือตุ๊กแกนี้
ตุ๊กแกเท่าไหร่
ตุ๊กแกต้องรอใบเบี้ยออกนะครับต้องรอ
เอาเบอร์ให้พี่หน่อย
ได้
เก็บไว้ก่อน
08ครับผม
ดูก่อนได้ค่ะ 08
32 37
37
18 19ที่เจ็ดครับที่น้องเจ็ด ไม่ผมก็เลยนะเจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ด
แล้วมันก็แพงที่ ตาย เราเช้า ยังไม่แปะเลย
ได้ 107 โลประมาณ
ใจคอไม่ดีบอกนี่มันตายด้วยเลยสงสารครอบครัวไวจัด ทำได้ค่ะ
ปีกินรี
ไม้หัวทั้งนั้นเลยค่ะต้น
ไมกอกินรีปีกกินรี
ยังเต็มเลยค่ะถ้าแยกได้ ไปขายนอกคุ้มมากค่ะ
ใบใหญ่มาก เดี๋ยวพอโตๆมันสวยหมดเลยนะ
ไก่สุดสงวน
ไก่สุดสงวน นะ
สนใจถามได้ค่ะ
สวยมากเลย
นักกวนอิมค่ะ
ไปชนเท่าไหร่เนี่ย
2,500ค่ะ ป้ายแล้วนะคะ
1,500
อันนี้ก็อีกไม่ป้ายป้ายสองใบค่ะ
อืม
ป้ายต้นละสอง
2,500
บอลกระดาษนะ บอลกระดาษขาย15,000ไฟ13,000ค่ะ หลอดกำลังจะขึ้นนะคะกำลังท้อง
อืม
ลิ้นเหรอคะลิ้นมังกร
สืบราคาดูราคาไว้ก่อน พอต้นมันโตๆมันจะสวยหมดเลยพันไม้อย่างเงี้ยนะ กวนอิม
อันนี้กวนอิมครับ
ไก่ชน ช้างเผือก นี่หนุมานเข้าเฝ้าที่ซื้อไปเมื่อกี้เนี่ย สีออกชมพูหวานๆเนี่ย
อืม
นี่เข้าเฝ้าครับ
<laughs> แล้วก็อันนี้ต้นที่เราซื้อนะหนุมานอมพระพา คล้ายกัน เนี่ยที่เราซื้อเมื่อกี้สองต้นนะ
อืม
โอ้มีฝั่งนู้นด้วยตรงนี้มีฝั่งนู้นด้วย
อยากได้โบมากเมื่อกี้
ข้างในมี เสือพาน 1,500
พานแท้นะพี่
1,500แต่เสือพันแท้แล้วก็ไม่แพงครับ1,500ตรงใกล้ๆไฟแดงนี่มีสองฝั่งเลย โอ้โห เยอะมาก
อันนั้นชุมพลครับ อันนี้ มัควาน 4,000 สวยมาก ราคามีก็มีครับเมื่อวานร้องอยู่5,000 4,000แล้ว คน1,200ครับ เนี่ย1,200หมดเลยครับ อันนี้พระราม2,100ครับ เมื่อวานมันมีหัวนะพี่ ต้นแม่มันขายไป7,000กว่า
โอ้ไปนั่งแล้วนะไม่ไหวแล้วน่ะไม่ไหวแล้วให้นั่งตรงนั้นแหละ
ขายไม่ทัน มันเล็กนะ
โอ้ยต้นบอลก็ได้นะ ดีแล้วขายได้ดีนะ มาขายที่นี่ ไม่ต้องยุบ
ใช่
ไอ้คนนั้นมันให้ขายเป็นยุเราเก็บเราขายเพราะเราไม่อยากขายให้แค่5 บาท บอกให้กี่เซนอะไรเงี้ยผู้หญิงก็แบบ ไม่รับแม่งเลย
อืม
แฟนต้นไหนสอบถามได้นะ
เหมือนกันไหม เนี่ยค่ะเริ่มขายได้ประมาณเท่านี้ เพราะว่าต้นใหญ่ที่บ้าน แต่ว่า จากต้นใหญ่มันก็แรงประมาณ ต้นแม่ อันนี้เป็นไม้หน่อนะ ไม้หน่อแยกมาแล้วก็มาเลี้ยงสักพัก
อืมเพชรพันล้านเท่าไหร่เนี่ย
เพชรพันล้าน650ค่ะ
เออไม่แพงนะเนี่ย
ไซส์นี้ 1,500ค่ะ เหลือสองต้นสุดท้าย
อืม เอาไหมเนี่ย
ไม่แพงค่ะ ไซส์เนี้ยหนูไปเดินมาให้แฟนลองไปเดินเขาขาย3,500อย่างไซส์เนี้ย1,500แต่อันเนี้ยเป็นไม้ที่บ้านเราเองทำเอง
อืม
ก็เลยไม่ได้มองราคาใคร
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวกันเดี๋ยว โอ้ฝั่งนู้นมีกล้วย
ถามได้จ้า
เท่าไหร่อันนี้
ไอ้นิ้วอยู่ที่6,000ค่ะ
เนี่ยเหรอ
จ้ะ
อันนี้
มาราคาเดียวกันเลยสวยนะออกมา
กล้วยทั่วไป ไปเดินฝั่งโน้นมั่ง โอ้โห รถจอดเป็นกิโลเลย จอดรถอยู่ท้ายสุดเลย <laughs> เดินมากิโลกว่าแล้ว
ต้นไม้ที่ดีเดี๋ยวฟังพูด
อ๋อ กล้วยหอม กล้วยหอม ต้นนี้มีพระนครหลายต้น
คิดคนละอย่าง สอบถามได้ค่ะ ปั๊มเราต้องดีใจด้วยเหอะเพราะว่าเขาโปรโมทให้เรา
นี่บอลอะไรฮะ
ไดมอนด์นาน
อ๋อไดมอนด์ ต้นเท่าไหร่
อันนี้3,000อันนี้มีหน่อแล้วครับ
3,000
อะไรเนี่ย
ไดมอนด์ไดมอนด์ 3,000พอมันต้นใหญ่ๆก็สวยทั้งนั้นเลยต้นไม้นะ
สายโซนเท่าไหร่ เท่าไหร่ นี่ต้นเท่าไหร่คะ ในต้น5,500ค่ะ 5,500
5,500
แดงทุกใบเลยพี่
สวยนะคะฟอร์ม
อืม
มีหัวปะ
สวยนะ
มีหัวไหม
แต่ไม่เคยรู้เลย
<laughs>
ต้นเล็กนี่2,000ต้นนี้กำลังแตกขึ้นมา2
ค่ะ
ใบนะคะ
อืม
อันนี้ฮาร์ดนะจ๊ะกำลังแตก2
อืม
ใบ
อืม
ถูกแล้วนะเพราะเมื่อเช้าไปกระถางเลยแล้ว
อืม
ปกติลูกขายอยู่2,500
อืม
สนใจไหม
คุ้มนะคะ5 ใบหาไม่ได้6 ใบนะจ๊ะ กำลังแตกนะ
สวัสดีครับผม